ประดุจดังสายน้ำสายลมแสงแดดเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อย ไหลลงไปสู่ที่ต่ำ จิตใจของเราเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปอย่างนี้เพราะเขาเป็นอนัตตา เราบังคับบัญชาสภาวะธรรมอย่างนี้ไม่ได้ เพียงแต่เราระลึกศึกษารู้ให้เข้าใจแล้วปล่อยไปรู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ละไป เหมือนเรารู้จักว่าไฟมีความร้อนเราจะไม่ไปจับไปแตะไปต้องเราเห็นเราก็อยู่ห่างๆไฟเขาก็อยู่โดยธรรมชาติของเขาอย่างนั้น เขามีสภาวะธรรมคือความร้อนของเขาโดยธรรมชาติ จิตเราก็เหมือนกันถ้าเห็นอารมณ์อย่างนี้เกิด เราก็ห่างออกละออกไม่นึกถึงต่ออีกต่อไป อารมณ์เหล่านั้นเขาก็จะไม่เข้ามา อยู่ใกล้ในจิตในใจของเราอีก เราก็เพียงระมัดระวังอย่าให้ใจเราไหลไปหาเขาอีกก็แล้วกัน ด้วยการมาบังคับจิตของเราให้เดินตามแนวทางของกุศล และอกุศลเสีย ด้วยการจักของตัวเราที่คลุกคลีอยู่กับ โลกียลม มีรูปรสกลิ่นเสียงอันเป็นกามคุณ ที่จะค้างจิตใจของเราให้เกิดความเพลิดเพลินหมกมุ่นอยู่ในสิ่งเหล่านี้ ด้วยการมาตื่นมารู้มาศึกษามาทำความเข้าใจ อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเรียกว่าวิปัสสนาญาณ ได้พากันมานั่งอดนั่งทนทนทุกข์รู้จักทุกข์รู้จักสุขภายในจิตในใจแห่งตน ก็น่าอนุโมทนากับการบุญการกุศลของท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้สละออกมาสู่แนวการปฏิบัติ ดังนั้นเราจะศึกษาเรื่องใดเราก็ปาจิตปาใจพิจารณาเรื่องนั้นให้เกิดความแตกฉาน เกิดความเข้าใจถึงต้นเหตุต้นตอ ของสภาวะอารมณ์นั้นอย่างชัดแจ้ง ภาษาพระเรียกว่าอนุปัสสนาตามดูตามรู้ตามพิจารณาสิ่งที่มีอยู่ขณะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ณปัจจุบัน อย่าไปตามสิ่งที่เป็นอดีตหรืออนาคต แต่ขอให้เราเป็นผู้ศึกษาพระธรรมอยู่ณปัจจุบันอารมณ์ สุขก็รู้ทุกข์ก็รู้รู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็เฉยเพราะเขาเป็นธรรมชาติ เพราะเขาเป็นลักษณะอาการของขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นชื่อสมมติเรียกขานหวานไหว้เขาขึ้นมาเพื่อให้จิตให้ใจของเรารู้จักลักษณะ อาการของเขาสภาพของเขาความมีความเป็นของเขาว่าชื่อนี้เป็นอย่างนี้ ชื่อนู้นเป็นอย่างนู้นเราจะได้เข้าใจรู้จักหน้าตาคุ้นเคยกับชื่อและลักษณะสภาวะของเขาได้ ดังนั้นรูปรสกลิ่นเสียงก็ตามเป็นแต่การสมมุติชื่อ มาเรียก ลักษณะสภาพของเขาเท่านั้นเอง ใจเราไม่รู้ชื่ออะไรสักอย่างแต่เรารู้จักแต่สภาวะที่ปรากฏเกิดขึ้นที่จิตของเราก็ได้ นี้แหละคือการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเรียบง่ายสะดวกสบาย เรียกว่ามีสติตื่นรู้รู้จริงเห็นจริงของจริงที่ปรากฏที่จิตที่ใจของตัวเรา เราจะได้หนีออกจากเขาได้ หลีกทางจากความทุกข์ที่จะก่อจะเกิดจะมีขึ้น แต่ถ้าเรากำลังสติกำลังใจยังไม่เพิ่มพูนมากขึ้นเราก็อย่าไปปะทะกับเขาโดยตรง เรียกว่าจิตเรายังไม่สงบแน่วแน่ปัญญาสติปัญญาของเรายังไม่มีกำลังเพียงพอที่จะต่อสู้ต่อกรกับกิเลสได้ เราก็หลีกทางให้ไกลห่างเขาไปให้ไกลเว้นเขาไปให้ไกล ลักษณะอาการอย่างนี้ภาษาพระเรียกว่า อินทรียสังวร คือการสำรวมทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เรียกว่าเก็บงำอายตนะภายในของเราไว้ให้ดีคือตาถึงจะลืมตาเห็นรูปเราก็เห็นแต่สิ่งที่เป็นธรรม เช่นเห็นในทางที่จะคลายจากทุกข์จากโศกเราถึงจะเป็นปัญญาอบรมจิตของเราให้เจริญพอกพูน เราอย่าเอาสายตาเพ่งมองไปณที่หนึ่งที่ใด แล้วเกิดความเพลิดเพลินหลงไหลเคลิบเคลิ้มในสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราฟังสิ่งที่เราดมสิ่งที่เราลิ้มรส เราก็สำรวมระวังเรียกว่าสันตุฏฐีคือความสันโดษในการดูการฟังการลิ้มรสการบริโภคใดๆทั้งปวง จิตใจของเราก็จะเบาและผ่อนคลายจากการยึดการติดการคล้องในอารมณ์นั้นได้ ลักษณะอย่างนี้จะมีคุณมีประโยชน์ต่อการฝึกการหัดการปฏิบัติตัวเราเอง ได้มากทีเดียว เพราะเราจะใช้เวลาไม่ยาวนานก็สามารถที่จะมีที่พึ่งพาทางจิตทางใจ ให้แก่ตัวตนของเราได้ แต่ถ้าเราไปฝึกไปปฏิบัติธรรมแล้วไม่สำรวมระมัดระวังกายวาจาจิตแห่งตน เราก็จะไม่มีกำลังเรียกว่าจิตวิเวกกายวิเวก เราจะไม่รู้จักความแท้ความจริงว่าพระธรรมมีคุณประโยชน์ต่อเราผู้ศึกษาปฏิบัติอย่างไรบ้าง ดังนั้นเราท่านทั้งหลายได้สละเวลาอันมีค่าแห่งตนมาแล้ว ก็อย่าละเลยเพิกเฉยเสียโอกาสนี้ไปเลย เมื่อเรามาแล้วจงสำรวมกายวาจาใจของเราให้เป็นศีลทำสติระลึกรู้อาการเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนของตัวเรา จะเหยียดจะคู่จะเหลียวมองสิ่งใดก็ให้มีสติระมัดระวัง เพราะเรามาศึกษาเพื่อที่จะสำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของตัวเราให้ได้มากที่สุด เรียกว่าสำรวมอินทรีย์ เพื่อที่เราจะไปรู้ไปเห็นจิตใจแท้ๆของตัวเราเอง เพราะจิตใจของคนเรานั้นย่อมไหลไปสู่อารมณ์ข้างนอกมากกว่าอารมณ์ภายในคือส่งออกไปสู่อารมณ์ข้างนอก มากกว่าที่จะเพ่งพิจารณาหรือตื่นรู้อยู่ภายในตัวในตนลืมเนื้อลืมตัวแห่งตนไปเสีย ชีวิตแต่ละวันของเรานั้น จิตใจของเรามักจะอยู่ข้างนอกมากกว่าภายใน มักจะเห็นข้างนอกดีกว่าของภายในมักจะติดสิ่งที่อยู่นอกๆมากกว่าติดลมหายใจแห่งตน ดูกำลังของกามคุณทั้งห้ารูปรสกลิ่นเสียงเขาดึงเอาสติของเราหายไปหมดดึงเอาใจของเราเป็นทาสเขาไปเสียหมด ดังนั้นเรามาศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า พระองค์ให้เราสำรวมระมัดระวังเรียกว่าสติสัมปชัญญะ น้อมเอาความรู้ของจิตมาอยู่ที่กายของตัวเราทุกคน อย่างระมัดระวัง เรียนรู้กายของตัวเราให้ชัดเจน นั่งเป็นอย่างไรเจ็บเป็นอย่างไรปวดเป็นอย่างไร ความปวดนั้นปรากฏที่ไหนปรากฏที่แขนขาหรือสรีระร่างกายเราส่วนใดก็พึงศึกษาระลึกไปรู้ไป เขาปวดจริงหรือว่าใจเวทนาของเราเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เห็นเป็นผู้เสพอารมณ์นั้น จิตเป็นทุกข์หรือกายเขาเป็นทุกข์ ร่างกายเขาเป็นทุกข์จริงๆหรือว่าจิตของเราผู้ไม่ชาญฉลาดต่อภาวะอารมณ์ เลยเข้าใจว่ากายเป็นทุกข์แต่ที่ไหนได้จิตนั้นแหละเก็บเอาอาการอย่างนั้นมาเป็นทุกข์เสียเอง เรียกว่าใจเวทนาใจที่มีเวทนาสุขทุกข์เข้าครอบงำจิต จิตนั้นน้อมนึกถึงจอง ว่าเป็นความทุกข์ในจุดนั้นๆแทนที่ไป แต่โดยธรรมชาติดินก็เป็นดินน้ำก็เป็นน้ำไฟก็เป็นไฟลมก็เป็นลมเขามีโดยธรรมชาติอยู่นอกจมูกเราก็เป็นลมเหมือนกัน ไหลผ่านจมูกเราไปสู่ปอดก็เป็นลมอันเดียวกันแต่ทำไมเราไม่ทุกข์ไม่โทษสิ่งเหล่านั้นเรา ดินที่เราเหยียบย่ำไปอยู่ทุกวัน ทำไมเขาไม่ร้องโอดครวญ ขอความช่วยเหลือจากบุคคลหนึ่งบุคคลใด เพราะเขาเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำก็เช่นเดียวกันจะอยู่ที่สะอาดก็ไม่ว่าอะไรจะอยู่ที่สกปรกก็ไม่ว่าอะไร เพราะเขาเป็นธาตุเป็นสสาร แต่ถ้าไหลเข้ามาสู่กายเรา เรากลับพยายามที่จะต่อต้านน้ำที่ไม่บริสุทธิ์ ชอบใจน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ดูที่จิตเป็นเสียอย่างนั้น เห็นสิ่งหนึ่งชอบเห็นสิ่งหนึ่งต้าน ก็เป็นธาตุน้ำเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราผู้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสเรื่องอาหาเรปฏิกูลสัญญา ก็ตามจตุธาตุวัฏฐานก็ตาม มองเพ่งพิจารณาร่างกายของเราเป็นธาตุสี่ ธาตุสี่ก็อยู่ข้างนอกตัวเราอยู่ในตัวเราก็อันเดียวกัน แต่เมื่ออยู่ข้างนอกเราไม่ทุกข์ไม่โศกแต่เมื่ออยู่ข้างในเรากลับทุกข์กับโศกดูสิ ถ้าเราไม่มีน้ำดื่มเราก็ทุกข์เราไม่มีลมผ่านเข้าตัวเราเราก็ทุกข์ ดินก็คือเลือดเนื้อร่างกายของเรานี้ ถ้าอยู่ข้างนอกไม่ทุกข์แต่ถ้าอยู่ข้างในนั่งนิดนั่งหน่อยปวดตรงนู้นปวดตรงนี้เรากลับทุกข์ ดูนะนักประพฤติปฏิบัติธรรม เพ่งพิจารณาสอนจิตสอนใจของเราให้ตื่นขึ้นมาจากสิ่งที่เราหลงผิดเสียที เราจะได้รู้จักความจริงเขาเห็นความจริงเขาธาตุข้างนอกก็เหมือนกันกับธาตุข้างใน เรียกว่าสภาวะความเป็นธาตุเป็นตัวเป็นตนอยู่ที่จิตของเราผู้หลงเพลิดเพลินอยู่นี่เอง ดังนั้นเราผู้ศึกษาพระธรรมหัดใจหัดกายของเราจึงอาศัยธรรมชาติสอนจิต ธรรมะก็คือธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัวอยู่ในตัวก็อันเดียวกัน แต่ถ้าอยู่นอกตัวเราไม่ทุกข์ไม่โศกแต่ถ้าอยู่ในตัวกลับเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นตัวเขาเป็นของเขา